สวัสดีค่ะพอดีค่ะ วันนี้พอดีจะมาชวนเพื่อนๆทดลองกันนะคะ ทดลองเป่าลูกโป่งโดยไม่ใช้ปากค่ะ งงไหมล่ะคะ พอดีเคยเห็นมาตั้งนานแล้ว นานมาก แต่พอดีไม่มีโอกาสทำเลยอะค่ะ ก็คือพอดีเคยเห็นใน YouTube TikTok แต่ว่าวันนี้พอดีมีโอกาสทำวันนี้พอดีก็เลยจะมาทำค่ะ ไปดูกันเลยว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างค่ะ 1. ลูกโป่ง 2. Bakind soda 3. น้ำส้มสายชู 4. ขวดน้ำหรือขวดรียูสหรือขวดอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็มีกลวยกับช้อนนะคะ ช้อนเอาไว้ตักเบกกิ้งโซดา2ช้อน ส่วนอันนี้ไว้ ตักอันนี้ใส่นะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าทำยังไงแรกนำน้ำส้มสายชูมาใส่ในขวดเลยค่ะ เอาประมาณท่อนสองนะคะ อีกนิด ต่อไป ก็เอาลูกโป่งแล้วก็เอากลวยมาใส่ เอาลูกโป่งมาใส่ในกลวยตรงนี้แน่นๆนะคะแล้ว
เอากลวยใส่ลูกโป่งค่ะ
เอากลวยใส่ลูกโป่งนะคะ เพราะเดี๋ยวใส่แน่นๆด้วยเพราะเดี๋ยวเบกกิ้งโซดามันจะหกได้ค่ะ ใส่2ช้อนนะคะ ใส่2ช้อนนะคะ ใส่ลงไปในกลวยเลย1ช้อน2ช้อนนะคะ ต่อไปก็เขย่าให้มันลงไปให้หมดก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงกลวยออกค่ะ เดี๋ยวเบกกิ้งโซดามันจะหกค่ะ นำลูกโป่งมาครอบบนฝาอันนี้โดยที่เบกกิ้งโซดามันไม่หกนะคะ ป่า มันดีดเลย โช่วยหนูจับหน่อย ใส่ลงไปนะแล้วคราวนี้ก็จับอันนี้ขึ้นค่ะ Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. กลัวมันระเบิดมากเลยค่ะ
เห็นไหม
เราก็จะได้ลูกโป่งมาลูกหนึ่งแล้วนะคะ แค่นี้ก็จะได้แล้วค่ะ คราวนี้เราก็ดึงมันออกมาเลยค่ะ แล้วก็มัดค่ะ
จบไปแล้วนะคะกับการทดลอง แล้วคราวนี้พอดีรู้ไหมคะว่าทำไมมันถึงมีลมเกิดขึ้นมาในลูกโป่งได้
ไม่น่าจะรู้นะคะ
อ้าว มันก็คือ เกิดจากการทำปฏิกิริยาระหว่างเบกกิ้งโซดากับน้ำส้มสายชูนั่นเองทำให้เกิดก๊าซตัวหนึ่งคือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มันทำให้ มีลมพองดันขึ้นมาในลูกโป่งแล้วก็ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือก๊าซชนิดเดียวกับที่เราหายใจออกมานั่นเอง
เราสามารถเอาไปจัดปาร์ตี้ได้ด้วยนะคะ โดยไม่ต้องใช้ปากเป่าค่ะ
อ๋อเราจะทำอย่างนี้ทุกลูกเลยเหรอคะจะไหวไหมคะเนี่ย
ไม่ไหวแล้วค่ะ เพราะว่ามันต้องใช้เบกกิ้งโซดาตั้ง2ช้อนนะคะ
โอ้โหทำ10ลูก100ลูกก็ใช้ไม่รู้กี่ถุงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ น่าจะใช้เป็น100ถุงค่ะ
อ๋อแต่เพื่อนๆลองไปทดลองกันดูได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะคะ ไม่งั้นมันอาจจะระเบิดหรืออะไรหรือเกิดอันต
ใช่อาจจะอันตรายได
รายได้ค่ะ
้
อย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe ให้พอดีด้วยนะคะ บ๊ายบาย
<laughs>